แล้วอย่านะอย่าถ่ายผมนะพี่ดาน
ถ่ายครบหมดเลยทุกคน ยกเว้นมาหมีเดี๋ยวมาหมี เพราะว่านี่เป็นวิดีโอ
อันนี้ของอาณาลูก
ของพ่อครับ
อ้าว อ๋อตกใจนึกว่าของอาณาแล้วของ
เดี๋ยวตามไป
อินอยู่ไหน
วันนี้เรามีกิจกรรมเยอะของพี่อินน้ำอะไร
ไม่มียังไม่มีผมจะเอาข้าวหลามนี้
โอ้โห อันนี้เราทำอะไรกันเนี่ย
นี่ข้าวหลามคอนเทนต์
คอนเท นต์เผามันกับเผาข้าวหลามอยู่
ไม่เอาแบบเหมือนตรงวันนั้นนะ
ฮะ
ที่ว่าวันนั้น
วัด วันนั้นว่าไงวะ
ที่ว่าไอ้
พี่เอ็มง่วงยัง
มันซื้อมาจากไหน
อ๋อ โอ้พ่อเลี้ยงเอาแล้ว
ยูแต่งตัวไม่ให้เกียรติอากาศเลยว่ะ
ไม่แกหากบที่นี่ครับ
เออ ยูนิฟอร์มอะไรนี่
นี่ยูนิฟอร์มผมอากาศมันดีนะ
ดีเกิน
นี่เป็นพลทหารครึ่งท่อนนะท่อนบนเต็มข้างล่างไม่มี
เอาล่ะ
หนาวแบบครึ่งตัว
มันยังไม่จริงเนี่ยถ้าหนาวจริงเนี่ยโอ้โห
อันนี้กองไฟจริงที่ไม่ใช่กองไฟคอนเทนต์นะคะ
ตาย เอา
โอ้เมื่อมีไฟ
พี่บอยจะร้องเพลงเดียวกัน
ลุกขึ้นแจ่มจ้า
จอลำโพง
สู้เขาค่ะ สู้เขากับ
จอลำโพงไหมอ่ะ
โอ้บอ
ตรงนี้ก็คือเป็นตลาดนัดกลางคืนนะคะ ใช่ไหมคะ
ถนน คนเดินค่ะ
ถนนคนเดินเข้ามาขายถึงในบ้านเลยค่ะ ได้แหละ
นี่บุกเข้ามาถึงค้าส่งค่ะ
<laughs> มาถึงแหล่งเลยค่ะ
ค้าส่ง
โฮมสเตย์นี้เขาดีนะคะเนี่ย บริการถึงมีตลาดนัดในบ้านหน้าบ้านด้วย
เขามาบุกเรายังไงเนี่ย
ฮะ
ถ้าเขามาบุกเราทำไงเนี่ย
เอาขายส่งอย่างเดียว
ใช่ไม่
ฝั่งนี้เป็นโฮมสเตย์
มี ใช่โฮม
พ่อเลี้ยงเปิดโฮมสเตย์อยู่ฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
ฝั่งนั้นแม่เลี้ยงเปิดขาส่ง
ไปขายผ้าตลาดนัดแล้วมัน
พ่วงเพราะว่าเขามองไม่เห็นไม่รู้ว่าอะไร
ไปเช้า
ก็มันติดอยู่หน้าเลยผมยังงงเลยเนี่ย
ไปตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ
พี่ตามันไม่มีไฟ
ใช่ใช่ครับไปติดข้างหลังมันจะได้
เดี๋ยวมันก็จะมามันแบบ
เห็นตา
ยามลมพัดหวน มันเป็นเหมือนแบบว่า
จะปอกข้าวหลามอีกไหม
ฮะ
ปอกข้าวหลามอีกไหมคะ
คุณจานเอาไหม
ไม่ว่าจะเสียบ ไม่เอาข้าวหลามจะเอามัน
นี่
เดี๋ยวรอ
เขากินไม่หมดเลยเนี่ยหลังจากนั้นกินทั้งหมดแท่งเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
ฉันเป็นคนชอบฉันชอบ ถูกใจเลยได้เม็ดไปเนี่ย
ธรรมชาติ ไม่ได้ ปลูกเองมันออกเอง
อากาศดีไหมคะ นั่งทำอะไร
แต่งรูปสวัสดีวันอังคารให้เพื่อนในไลน์
เป็นกิจกรรมของพ่อใหญ่เนาะ แล้วเมื่อคืนนี้พ่อใหญ่นั่งทำอยู่อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้นี่เห็นไหม
ไม่มีหลักฐานอยู่ไม่เห็นหรอก
ร่ องรอยของ แคมปิ้งแคมป์ไฟ มีเผามันเผาเผือก พร้อมเครื่องดื่มเย็นๆ นี่ แวะมาหาพี่อินก่อนกลับกทมเด้อ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
โอ้โห
เอาแล้วเลี้ยวเอาถ่ายได้ยังเนี่ยเขาเลี้ยว อีเหมียววิ่งหนีเหรอลูก
ก๋วยเตี๋ยวมา
กิฟภารกิจกิฟ
โอ้
complete
นั่นนายกิ๊บไปเดี๋ยวย่อยอ่ะค่อยๆขับนั้นเดี๋ยวมันย่อย ร่มเย็นนะเนี่ย
เย็นนะ
ใช่ นี่นะเอาเปมาฉุบผูกเชือกนอนตรงนี้นะลูกนะ เนี่ยเสาสองเสาเนี่ยเย็นหนูสบาย
เดี๋ยวดีกว่า
เออ